สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม Honda Civic FB นะครับปี 2013 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป Navigator นะครับ เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ คันนี้ตัว E ครับ มือเดียวสวยๆสภาพเดิมไม่เคยชนครับ ชุดแต่งรอบคันสีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ 239,000 บาทนะครับ ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าเบาะหนังสวยๆนะครับ รถสวยนะครับ ไม่เคยชนเลย ไมล์ประมาณ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลดีสภาพดี ใครกำลังหา Honda Civic นะครับ มาแล้วครับกับ FB ปี 2013 นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถสวยเดิมไม่เคยชนนี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ มือเดียวไม่เคยชน ประวัติใสๆ สุภาพดีๆ แบบนี้หาเอาไปใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ส่องสว่างส่องไกล ดูสบายแน่นอนนะครับสำหรับกลางคืน รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับพร้อมเอาไปใช้งานนะครับ ภายในก็สวยภายนอกก็งามประวัติก็ดีนะครับ ราคา 239,000 บาทนะครับ ราคานี้สุดคุ้มไปเลยครับ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับกับ FB ปี 2013 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ รถสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถนะครับ และคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับ เราคัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาท ผ่อนชิวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ 5,100 5,000 ต้นๆนี่นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับชอบและใช่หรือเปล่านะครับ โดยรวมคือรถสวยสภาพเกรด A ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สเช็คศูนย์ตรงเป๊ะ เอกสารครบ บุ๊กครบ ไมล์แท้ๆครับ 211,000 กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าท่านกำลังหาก็คุ้มแน่นอน พอรถประวัติตรง ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส แล้วก็เป็นรถมือเดียว รถโดยรวมสวยครับ ดูแลดีสภาพดี ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหาใช้งาน หรือฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ หรือสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับ ผมคัดสวยๆนำเสนอตรงเป๊ะไม่มีหมกครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รอรับรถที่บ้านก็ได้นะครับ รับรองว่าถึงบ้านทุกท่านแน่นอน รถสวยสภาพดีครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Honda Civic FB ปี 2013 มือเดียว Navigator โรงงานนะครับ ตัวเนี้ยข้อมูลท่านหาได้ครับ เพิ่มเติมในแฟนเพจแฟนคลับ ใน YouTube มีคนรีวิวนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นการคัดสวยแล้วนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นสบายใจไปเลยครับ เป็นรถ Honda ค่ายตลาดอะไหล่เยอะ ดูแลก็ง่าย และที่สำคัญคัน